อะไร
อะไรนะ
ถ้าพวกเขาใกล้กระโจม เขาจะต้องเป็นสายลับแน่ครับ ข้ามั่นใจว่าถ้าทรมานพวกเขา เราจะหาฐานศัตรูได้
เจ้า เป็นพวกโมติเหรอ
ไม่ใช่ ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาดวงจิต
ถ้าเขาไม่อยู่ก็คงตายไปแล้ว
นี่ท่านฆ่าเขา ตายไปแล้วเหรอ
หยุดนะ ฆ่าเขาซะ
ได้ ชอบแบบนี้ชอบ
แต่ว่าเราหาฐานให้ท่านได้นะ
แล้วเดี๋ยว
เจ้าว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าเราหาฐานกับพวกมันให้ท่านได้
อ๋อ โอ้ย เจ้า เป็นสายลับของโมติแน่
ไม่ใช่ ข้ามาที่นี่เพื่อหาน้องชายของข้า
ขนาดเรายังหาฐานไม่เจอเลย แล้วเจ้าจะหาได้ยังไง นอกจากเจ้าจะเป็นสายลับ
ข้าเป็นผู้พยากรณ์ข้าสามารถ ที่จะหามันเจอได้
ก็ได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้า
บริเวณใกล้ๆเนี่ย มีที่ที่เป็นป่าลึกบ้างไหม
มีอยู่6 แห่ง
ต้องมีที่แห่งหนึ่งที่มีน้ำด้วย
ไม่สิ ท่านต้องเจอหินก้อนใหญ่ก่อน ปีนี้ฝนตกหนักเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดถึงที่มีดินถล่มนะ เขาจะต้องตั้งฐานใกล้หินที่หยุดดินถล่มนั่นได้
เราควรจะเชื่อใครดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ลองค้นหาหินก้อนใหญ่
ก็จะลดลงเหลือ2 แห่ง
พวกมันจะมีคนยืนเฝ้า ดังนั้นมันจะต้องเป็นที่สูงแน่นอนเลย
บอกมาสิว่าท่านจะทำยังไง ถ้าฐานไม่อยู่ตรงนั้น
ข้าจะฆ่าเจ้า <laughs> ก็แกฆ่านะสิ ข้าจะไปก่อน
หัวหน้าไม่ใช่เรื่องนี้แน่ท่านจะโดนฆ่าถ้าทำเช่นนี้ลงไป
ใช่มันหุนหันเกินไป
สำหรับข้า สิ่งเลวร้ายที่สุดคือพวกเจ้าตายก่อนข้าไงเล่า
หัวหน้า จะทำอะไรขอรับ
คอยดูก็แล้วกัน
ดู เขาทำอย่างนี้อีกแล้วเฮ้ย
ออกมาเลย
ท้าทายเลย
ในที่สุด เราก็ได้จาม